สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ทุกคนมีเรื่องสะเทือนใจจะมาเล่าให้ฟังแบบ แป๊บนึง พูดแล้วมันน้ำตาจะไหล คืออย่างนี้ทุกคนวันนั้นอะยืนอยู่หน้ากระจกแล้วเราก็แบบปล่อยผมใช่ไหมแล้วเราก็แบบตรงกระจกที่มันมีแสงอะแล้วมองไปอะมันเห็นผมหงอกประมาณแบบ 2-3 เส้นทุกคนตอนแรกก็หุย มีผมหงอกแล้วหรอ ไม่จริง ก็เลยแหวกไปอีกข้างหนึ่งทุกคนมันมีอีกแหวกไปอีกข้างหนึ่งมันมีอีกแหวกไปข้างหลังก็มี ทุกคนสรุปก็คือตอนนี้ มีหงอกแล้ว ใช่แล้วเราก็แบบถอนผมหงอกออก เราก็แบบก็ถอนผมหงอกแล้วมันก็มันอะมันก็มันเราก็ ดึงออกมันก็แซบมันก็มันแล้วคราวเนี้ยก็แบบคุณสามีก็มาทักว่า เธอถ้าเกิดถอนผมหงอกเนี่ยผมหงอกมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะเคยได้ยินไหมถ้าถอน1เส้นนะมันจะขึ้นเป็น2เส้นถ้าถอน2เส้นมันจะขึ้นเป็น4เส้นเมื่อกี้เธอถอนกี่เส้น6เส้นมันจะขึ้นไปอีก12เส้น คุณพระ คือตกใจมากสิ่งที่ฟังคือตกใจมากแล้วก็ จริงเหรอฉันต้องไปหามาพูดแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวแบบมันจะสะเทือนใจไปมากกว่านี้ไงทุกคนก็เลยจะเป็นเรื่องนี้และเป็นจุดประกายที่จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังว่าจะพูดเรื่องผมหงอกทุกคนว่าการถอนผมหงอกเนี่ยแล้วมันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจริงหรือเปล่ามาฟังกันนะคะก่อนอื่นเลยทุกคนเราจะต้องรู้ก่อนว่า ผมเนี่ยจะเริ่มหงอกตอนที่เราจะอายุประมาณแบบ 30-40 ปีประมาณนี้ค่ะจริงๆก็คือแนนก็คือ 34-35 นะประมาณนี้ผมหงอกก็คือเป็นธรรมชาติแหละมันก็จะเริ่มมีผมหงอกเนาะตามวัยนะคะแต่จริงๆก็จะมีคนบางกลุ่มค่ะที่เขาจะมีผมหงอกก่อนอายุ 25 ปีแบบนั้นค่ะก็จะมีได้อันนั้นเรียกว่าผมหงอกก่อนวัยทุกคนค่ะค่ะเรามาดูสาเหตุกันกว่าค่ะว่าสิ่งที่ทำให้ผมหงอกก่อนวัยเนี่ยมีอะไรบ้างทุกคนค่ะสาเหตุแรกเลยนะคะแล้วเป็นสาเหตุใหญ่เลยทุกคนฮอตฮิตมากสาเหตุนี้ก็คือกรรมพันธุ์ทุกคนค่ะจริงๆผมหงอกก่อนวัยจากกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้รุนแรงร้ายแรงอะไรนะคะแล้วก็ไม่ได้อันตรายอะไรเลยค่ะแต่ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งหนึ่งนะคะที่แสดงออกนะคะตามกรรมพันธุ์เท่านั้นทุกคนค่ะ ต่อไปเรามาดูสาเหตุที่2ค่ะผมหงอกก่อนวัยนะคะจากการขาดสารอาหารหรือว่าวิตามินแร่ธาตุทุกคนค่ะเกิดได้ทั้งจากการขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างเม็ดสีนะคะหรือว่าเป็นจากเซลล์สร้างเม็ดสีมีเลือดหรือสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆไม่เพียงพอทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B12 นะคะหรือว่าจะเป็นพวกธาตุเหล็กนะคะหรือว่าจะเป็นโอเมก้า3หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกคนค่ะและข้อ3นะคะก็คือผมหงอกก่อนวัยนะคะจากการที่เราเป็นโรคหรือผลข้างเคียงของโรคต่างๆทุกคนค่ะอย่างเช่นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองทุกคนโรคนี้ก็คือเขาเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันมันผิดปกติใช่ไหมคะแล้วเข้าใจว่าเซลล์ของร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมค่ะก็เกิดการทำลายเซลล์ต่างๆนะคะซึ่งทำให้อวัยวะหรือว่าเซลล์ต่างๆเนี่ยผิดปกติไปค่ะและทำให้เกิดอาการอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะจะทำให้ผมหงอกขึ้นมาได้ทุกคนค่ะ หากเกิดที่รากผมอย่างเงี้ยเซลล์ที่สร้างเม็ดสีถูกรบกวนแบบนั้น ก็จะทำให้เกิดผมหงอกก่อนวัยได้แบบนั้นทุกคนค่ะโรคนี้นะคะก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆด้วยนะคะก็อย่างเช่นโรคผมร่วงเป็นหย่อมนะคะหรือว่าเป็นโรคด่างขาวอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะก็เกิดจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกันค่ะแล้วทำให้ผมหงอกก่อนวัยทุกคนค่ะและอีกอย่างนึงค่ะก็โรคเกี่ยวกับเลือดเช่นภาวะโลหิตจางนะคะก็ทำให้สารอาหารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงพวกเซลล์รากผมอะไรต่างๆไม่เพียงพอนะคะทำให้ผมหงอกก่อนวัยได้นะทุกคนค่ะเห็นไหมคะสารอาหารก็ทำให้เราแบบหงอกได้นะต่อไปนะคะก็โรคไทรอยด์ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นไฮโปไทรอยด์นะคะคือน้อยกว่าปกติหรือว่าไฮเปอร์ไทรอยด์ก็คือมากกว่าปกตินะคะทำให้ไปรบกวนการสร้างเซลล์สร้างเม็ดสีทุกคนค่ะทำให้เมลานินเนี่ยผลิตออกมาน้อยกว่าปกติและทำให้ผมหงอกก่อนวัยได้ทุกคนค่ะหรืออาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเม็ดสีที่ผมโดยตรงแบบนั้นก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกสาเหตุหนึ่งนะคะคือสาเหตุที่เกิดจากพฤติกรรมทางด้านสุขภาพที่ทำให้ผมหงอกก่อนวัยได้มีอะไรบ้างหลักๆเลยนะคะมีความเครียดมีการสูบบุหรี่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะมีผลต่อการเพิ่มสารอนุมูลอิสระทุกคนค่ะซึ่งมันมีผลต่อการสร้างเม็ดสีค่ะทำให้ผมเนี่ยหงอกก่อนวัยได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกสิ่งที่พูดไปเนี่ยนะคะพฤติกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเครียดสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วค่ะไม่ใช่แค่ผมหงอกก่อนวัยนะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะเจออีกมากมายเลยค่ะทุกคนค่ะต่อไปเรามาฟังการรักษาผมหงอกก่อนวัยกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการรักษาที่ดีที่สุดคือเราจะต้องหาสาเหตุก่อนค่ะว่าเรามีผมหงอกก่อนวัยเพราะอะไรทุกคนค่ะแล้วเราก็กำจัดจุดนั้นค่ะไว้เป็นเรื่องพฤติกรรมสุขภาพแบบนี้ค่ะเราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนสูบบุหรี่งดสูบบุหรี่ดื่มเหล้างดการดื่มเหล้าเลิกการดื่มเหล้าอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะหรือว่าถ้าว่าเป็นโรคเราก็ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะแล้วก็ควบคุมโรคต่างๆให้แพทย์นะคะเป็นคนสั่งยาแล้วก็ควบคุมโรคเราแบบนี้ค่ะแล้วเรายังต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะทุกคนค่ะอย่างที่เกริ่นไปเนาะการขาดสารอาหารเอยอะไรเอยนี่มันมีผลต่อการเกิดผมหงอกนะคะหรือว่าเซลล์สร้างเม็ดสีถูกรบกวนได้ด้วยทุกคนค่ะคนแล้วอาหารนะคะก็สำคัญมากเลยค่ะในการที่ชะลอผมหงอกทุกคนค่ะอาหารที่มีประโยชน์นะคะอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะอาหารที่มีวิตามิน B6 B12 นะคะอาหารที่มีโอเมก้า3นะคะมีธาตุเหล็กมีไบโอตินทุกคนค่ะมีทองแดงมีสังกะสีสูงอะไรพวกนี้นะคะอย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์เนื้อปลาตับไข่นะคะนมไขมันต่ำผักใบเขียวถั่วธัญพืชต่างๆพวกนี้นะคะหรือว่าจะเป็นพวกกล้วยอะโวคาโดมันเทศอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะก็มีส่วนนะคะทำให้เราชะลอผมหงอกก่อนวัยได้ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจการรับประทานอาหารนะคะทุกคนต่อไปนะคะที่บอกนะคะว่าการที่เราถอนผมหงอกไป1เส้นแล้วมันก็แบบจะเพิ่มขึ้นมาใหม่2เส้นเป็นผมหงอกแล้วก็ถอนอีก2เส้นเพิ่มมาเป็น4เส้นทวีคูณเงี้ยมันจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วแอดไม่จริงนะทุกคนค่ะเพราะว่าต้องรู้ก่อนเลยค่ะว่ากลไกการเกิดผมหงอกนะคะเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะเซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยก็จะลดลงเป็นธรรมดาทุกคนค่ะจึงสร้างเม็ดสีได้ลดลงนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราถอนผมหงอกออกไปนะคะ ผมที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่อะค่ะ มันก็ยังเป็นผมหงอกเหมือนเดิม พอต้นตอนะคะ คือเซลล์สร้างเม็ดสีมันน้อยลงลดลงอะทุกคนค่ะ มันก็เกิดผมหงอกมันตามวัยของเราทุกคนค่ะ แต่ก็จะมีบางท่านนะคะ ที่ถอนผมหงอกออกไป แล้วผมที่งอกใหม่เป็นสีดำเพราะว่าอันนั้นเขาแก้ที่ต้นเหตุแล้วค่ะ อย่างเช่นเขาเป็นโรค หรือว่าเป็นอะไรแล้วเกิดการรักษาที่ต้นเหตุแล้ว ผมที่งอกใหม่ก็จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้อย่างนี้แล้วนะ สิ่งที่เราแบบป้องกันได้ง่ายๆ คือพฤติกรรมต่างๆนะคะ ที่เราจะลดชะลอการเกิดผมหงอกนะคะ ก็คือเลิกบุหรี่เลิกเหล้านะคะ แล้วก็หยุดความเครียดต่างๆ เลิกความเครียดต่างๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะมีความสาวเกิดขึ้นในตัวของเราแล้วนะคะ รู้แต่ว่าทำไม่ได้หลายคนค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องทำทุกคนค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็เพื่อความดูดีของเรา จริงแล้วนะทุกคนค่ะ ในความรู้สึกของส่วนตัวเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเรามีผมหงอกนะ มันก็ไม่ได้ทำให้เราลดคุณค่าในตัวเอง หรือว่าไม่ได้ทำให้เราสวยน้อยลงทุกคนค่ะ เพราะว่าเราสวยจากภายในนึกออกไหมคะ แล้วจริงๆส่วนตัวเนี่ยเคยเห็นคนที่แบบเป็นผู้สูงอายุแล้วเขาแบบมีผมขาวทั้งผมแล้วเป็นสีแบบเขาเรียกอะไร ดอกสีดอกเลาไหมมันสวยนะทุกคนแล้วมันแบบเวลาที่เขาแต่งตัวให้มันเหมาะสมกับวัยเหมาะสมกับกาลเทศะเหมาะสมกับสถานที่อะไรเงี้ยแล้วก็วางตัวได้เหมาะสมอะไรเงี้ยทุกคนสีผมไม่ว่าจะสีไหนทุกคนค่ะดูดีแล้วก็สวยได้ในแบบของเราทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคุณค่าของแต่ละคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าผมขาวผมดำผมอะไรอย่างงี้ทุกคนค่ะมันอยู่ที่คุณค่าภายในและเราเห็นคุณค่าของตัวเอง และเมื่อเรามั่นใจในตัวเองแล้วนะคะ สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นตามมาทุกคนค่ะคอยดู คลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพยาบาลยอดนักเล่ากันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย